มาต่อกันที่ด้านหลังนะคะ ซ้ายมือเนี่ยนะคะเป็นแผงโพลี่ ขวามือเป็นแผงโมโนนะคะ ลักษณะสังเกตดู Junction Box จะไม่เหมือนกันเลยนะคะ Junction Box ของโพลี่จะเป็นลักษณะประมาณนี้นะคะ สเปค ตามนี้ค่ะ นะคะแล้วก็ Junction Box ของแผงโมโนเห็นไหมคะ ก็ลักษณะไม่เหมือนกัน จะเป็นลักษณะแบบ เรียวๆลีๆนะคะ สเปคแบบนี้ค่ะ นะคะ ความหนาที่แตกต่างกันนะคะ ความหนาแผงโพลี่เนี่ยหนาอยู่ 4 เซน แต่ว่าแผงโมโนเนี่ยหนาอยู่แค่ 3 เซนครึ่งเท่านั้นนะคะ เดี๋ยวมาดูกันว่าเฮ้ยมันหนาห่างกันนิดเดียวนะคะ เห็นไหมคะ มันเหลื่อมล้ำกันแค่นิดเดียวจริงๆ แค่ 0.5 เซนนะคะ เห็นไหมคะ ในขณะที่น้ำหนักนะคะ น้ำหนักตัวโมโนเนี่ย 22.5 นะคะ โพลี่ 22.3 ห่างกันแค่ 0.2 แค่นั้นเองนะคะ อันนี้เป็นลักษณะทางกายภาพด้านหลังนะคะ เดี๋ยว มาลองวัดไฟให้ดูใน EP ถัดไปค่ะ เดี๋ยวมาดูความแตกต่างกันนะคะ ว่าตัวโพลี่ 345 วัตต์กับโมโน 400 วัตต์ ไฟแตกต่างกันมากน้อยแค่ไหนนะคะ เราจะเทียบตามสเปค เดี๋ยวดู EP ถัดไปค่ะ